พี่พูดคำเดียวสั้นๆกันที่มาจ้ะ
มีอะไรบอกมา
อืม
พี่ขวัญชัยรักกันที่มาจ้ะ
นั่นไง ได้ผล
เดี๋ยว ให้ปรึกษาตัวเองก่อน
เฮ้ย
สารทำไมอะ
เอ้า เขาก็ต้องปรึกษาตัวเองก่อนสิว่าจะรับรักดีไหมกลางลูกกลางทางอันตราย
แต่พี่คิดมาทั้งคืนเลยนะเนี่ย
กูบอกแล้วไงให้แบกบ้านปัญญาอ่อนทิ้งไว้บ้านก่อน
ไงอะ
กันที่มา
ผมรู้ทน
พี่ขวัญชัยก็เป็นคนดีและเป็นลูกศิษย์ร่วมในสำนัก ทำไงก็ได้อย่าให้เขาเสียน้ำใจนะ
พี่ขวัญชัย
จ้าจ้า
ฉันรู้นะพี่เป็นคนดีเป็นคนซื่อ
จริงจังเขาก็ว่ากัน
จริงๆฉันก็ชอบคนซื่อนะหายากนักในสมัยนี้แต่ถ้าว่าฉันยังไม่อยากมีความรักตอนนี้ถ้าหากว่า ฉันได้พี่รอพี่รอได้ไหมล่ะ
โอ้โห กันที่มาบอกพี่มาเลยว่า สามวันสี่วันอาทิตย์สองอาทิตย์พี่รอได้
แต่มันอาจจะนานกว่านั้นน่าจะรอเหรอ
นานเกินไปก็ไม่ดีนะ
ก็สักแค่วันพระสิบห้าค่ำพระจันทร์นั้นเต็มดวงเมื่อไหร่ฉันจะรับรักพี่กันแล้วกันนะพี่รอไปก่อนล่ะ
จริงนะ
จริงสิ
ชัยโย
อ้าว
กันที่มา
วันพระ
จำไว้นะแหลมสิบห้าค่ำ
แรมสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวง
วันนี้ยังว่า ไอ้พงหน้ามันหวาน
ไอ้โอ้ยชมตัวเองหน้าดู
ชีวิต
โอ้มึงส่งกระจกบานไหนวะโต้ง ชมจังเลยตัวเองหน้าหวานสวยมั่งหน้าหวานมั่งส่งกระจกบานไหน
เขาบอก บ้านเดียวกับเฉลิมชัยอ่ะ
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวไปส่งมันจะสวยเหมือนมึง
ไอ้ที่มันจบ ถึงไหนวะ
หน้าหวานหวาน
ความรักเบิกบานปลุกปั่น รักซึมเสื่อง เรื่องสุขสันต์ รักซึมเสื่องเรื่องสุขสันต์ ความรัก มีนั้นส่งผ่าน พี่รักเธอ รักแท้ ไม่รัก เพียงแค่ความคิด มันจะถูก หรือมันจะผิด ความรักมีพิษ ส่งผ่าน พอรักเธอ เฝ้าขอใจความรักมีให้ เป็นเธอ วัน
พระแรมสิบห้า
สิบห้าครับ
เออ
พระจันทร์เต็มดวง
เออ
กันที่มาจะรับรักกู
แน่
มึงเป็นพยานให้กูด้วย
พยาน
เป็นพยาน
เออ
วันนั้นล่ะกูจะไปทวงสัญญากับกันที่
นี่